สวัสดีครับผม Bentammada นะครับก็วันนี้เช่นเคยนะครับมารีวิวนะครับเป็นงานสั่งตัดลูกค้าลูกค้าสายตาสั้นเยอะมากๆเลยนะครับ เป็นสายตาสั้นลบห้าร้อยยี่สิบห้าครับสั่งตัดเป็นเลนส์ Blue Block Auto นะครับทรง A หนึ่ง สีดำนะครับเป็นทรงหยดน้ำขาสปริงฮะ อ่า นี่เลยตัวนี้เป็นผลงานของกระผมเองนะครับ ก่อนเราจะไปดูการทดสอบคุณสมบัติของเลนส์นะฮะเรามาดูก่อนเรามาดูกันก่อนว่า กรอบรุ่นนี้นะครับมีสีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มกันเลยครับสีที่หนึ่งนะครับเป็นสี pink gold นะฮะหรือสี rose gold ต่อด้วยเป็นสีน้ำตาลทองนะครับ อืม รุ่นนี้นะฮะก็ใส่ได้นะฮะทุก ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ใส่ได้หมดนะฮะแต่ทีนี้เราเลือกสีให้เหมาะสม เมื่อกี้สีเงิน อันนี้สีชมพูครับ ต่อด้วยสีม่วงประกายนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูการทดสอบคุณสมบัติของเลนส์ Blue Block Auto นะครับ สายตาสั้น ห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับเลนส์บล็อกแสงสีฟ้าจากโทรศัพท์คอมพิวเตอร์ทีวีได้ดีและออกแดดเปลี่ยนสี ตามความเข้มของ ยู วี นะครับ โอเคดูนี้นะดูนี้นะดูนี้นะ อ่า สังเกตแสง สีฟ้าหาก่อนหาก่อน อ่าแสงสีฟ้าที่มือของเบนนะฮะฝ่ามือของเบน เบนจะค่อยๆเลื่อนมานะครับที่เลนที่เลน แล้วทีเนี้ยอ่าพอเลื่อนมาที่เลนปุ๊บเนี่ยแสงสีฟ้าตัวนี้มันจะบล็อกแสง ที่เป็นอันตรายกับดวงตาเราออกไปเดี๋ยวเรามาดูการทดสอบเลน เดี๋ยวเรามาดูการทดสอบเลนนะฮะของการออกแดดเปลี่ยนสี ตามความเข้มของ ยู วี นะครับ เลนส์ออกแดดเปลี่ยนสีเทาดำตามความเข้มของ ยู วี นะครับ โอเค ฝั่งนี้นะฮะฝั่งซ้ายกรอบฝั่งซ้ายนะครับ เลนส์เปลี่ยนสีตามความเข้มของ ยู วี ส่วนฝั่งขวา ใสปกตินะครับเมื่ออยู่ในร่มโอเคตัวนี้เป็นรุ่น A หนึ่ง นะฮะ เป็นรุ่น A หนึ่ง ลูกค้าสั่งตัดพิเศษสั้น ห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับเลนส์ Blue Block Auto ก็ถ้าเบนได้ตรวจสอบงานเรียบร้อยดีแล้วก็เดี๋ยวจะจะส่งให้เร็วที่สุดนะครับ ตัวเนี้ย ในราคาโอนเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมกล่องและผ้าเช็ดส่งฟรีให้แล้วนะครับ เรา ทดสอบคุณสมบัติให้ดูกันทุกตัวกันแบบนี้นะครับก่อนจะนำส่งถึงมือลูกค้าโอเค ก็จบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย